สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องบ่าวเดียร์ฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ขอแม่ระบายความในใจแน่เถาะ แม่สิฮาก คันเก็บไว้แม่ก็สิแอละแน่นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มันเว้าโพดโพบักโมบักแตง มึงเอาส่วนใดคิดในกรณีที่เป็นคนจัด เป็นผู้เชิญ เป็นผู้เสียเงิน จ่ายให้นักร้องสาววงเล็บแก่ที่ดัง เพิ่นว่าศิลปินดังไม่ดังนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปเฮ็ดคอนเสิร์ตเมืองนอกว่าซั่นเถาะ พูดตามความเป็นจริงน่ะ เอาไปเฮ็ดเอาเหยาะฮ้ายกว่างานวัดแบบนั้น เชิญไปไผก็ได้นั่นล่ะ คันจะเว้าตามความเป็นจริง มีช่วงหนึ่งค่ะพี่น้อง ถ้าพูดถึงว่าถ้าผู้ใดใส่ใจว่าซั่นเถาะ คันผู้ใดใส่ใจนี่ก็สิเป็นประมาณว่าได้ยินกับหูกับตากับปากนั่นล่ะค่ะ อีห่าหนึ่ง อีห่าคนที่จัดงานว่าซั่นเถาะพี่น้องค่ะ อีเมียฝรั่ง เป็นคนที่จัดเอาศิลปินไปเมืองนอก อันศิลปินสาวคนดัง เพิ่นว่าดังหม่องใด ศิลปินสาวนั่นน่ะ เอาไปอันอิหยังเกินหยังก็ เอาไปงานนั่นงานนี่ขายวัด กูว่านั่น อันงานเขาหลัก อันกระเป๋า อันเปิดหมวกตลาดนัดก็ยังมีคนเบิ่งหลายกว่า ก็สิว่าตามจริง อันนี้อย่าสิว่าเผือก อย่าสิว่าเสือกค่ะ เพียงแต่ว่าใส่ใจจังซั่นก็แล้วกัน ในกรณีของมาดามหน่อยนี่น่ะนะคะพี่น้องขา เรื่องของเรื่องผู้จัดที่เพิ่นเอาศิลปินดังบ่ดังนั่นล่ะค่ะพี่น้องขา ศิลปินสาวผู้ที่โด่งดัง เพิ่นว่าสาวแล้วก็วงเล็บแก่ แล้วก็โด่งดังที่ดับว่าจังซั่นก็แล้วกันนั่นน่ะนะคะ เพิ่นบอกว่าศิลปินคนที่เพิ่นเชิญไปสองพอนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าศิลปินเบอร์ 1 ของเมืองไทยว่าซั่น โอ้ พี่น้องมาซอยแม่ฮากซั่นแหม ศิลปินเบอร์ 1 ของเมืองไทย โอ้ย มึงบ่มีตาติอีอันนี้ มึงบ่มีตาบ่ บ่แม่นมึงสแลบแงบหลาย มันก็เลยเส้นประสาทสืบพันธุ์ เฮ็ดให้เป็นการส่งถึงสมองสายตาสมองมึงบ่ มันมาแต่ไสศิลปินเบอร์ 1 ของเมืองไทย โอ้ย อีปึก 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 ในฐานะเมียฝรั่งกับกูนี่ล่ะ คือกันนี่ล่ะ มันปึกโพด มึงเอามาแต่ไส ผู้ใดตั้งฉายา มึงมาจากโหวตสำนักใด คำว่าศิลปินเบอร์ 1 ของเมืองไทยเพิ่นว่า ชื่นชอบชื่นชมมันบ่มีไผว่ามึงดอกจ้า แต่ว่ามึงเว้าโพด เพราะว่าเว้านี่เป็นการเว้าออกสื่อ เว้าออกในขณะที่ชื่นชอบชื่นชมศิลปินผู้นั้นผู้นี้ที่มึง โอ้ย แต่ว่าอย่าสิไปใส่เถาะ คำว่าศิลปินเบอร์ 1 ของเมืองไทยนั่น โอ้ย กูสิฮาก มาเอาอันแนวมาอันเป่ากูแน่พี่น้อง เพราะว่าอีหยัง โอ้ย มันเว้าผิดปกติ แล้วก็มีอีกช่วงหนึ่ง อันบักห่าหนึ่ง อีห่าหนึ่งค่ะ บัดว่าศิลปินหมอลำซิ่ง ราชินีซิ่งชื่อดังของเมืองไทย ราชินีลำซิ่ง บักห่านั่นก็ว่า อีห่านั่นก็ว่าอีกคือกันกับพี่น้องค่ะ โอ้ย ผู้ใดให้ฉายามึง มึงเอาโพดตรงนั้น เอาโพดตรงนี้ หรือไม่สังกัดใด เอามาเฮ็ดนั่นน่ะ เพราะว่าอีหยัง ศิลปินเบอร์ 1 ของเมืองไทย เพิ่นว่า อันศิลปินแนวใดล่ะ กูถามมึงเนี่ยเถาะ อันใดที่บอกว่ามันโด่งมันดัง อันใดที่มันบอกว่าอันนั้น แล้วแถมเอาอันผัวใหม่ไปนำบาดนี้ เอาผัวใหม่ก็ไปทำคอนเทนต์ มีการแอบซื้อตั๋วนะ เพิ่นว่านั่นน่ะ แอบซื้อตั๋วเพื่อเจอกันที่ปารีส แล้วก็อยากเฮ็ดคอนเทนต์หลาย บาดนี้ก็เลยเฮ็ดผิดคอนเทนต์ เป็นการที่แอบซื้อตั๋วไปเซอร์ไพรส์ เพิ่นว่าเงินไผจ่ายละบักหล่านะคะ พอสักพักหนึ่งก็สิบอกว่า โอ้ย ไปแหกปาก ฉันรักสองพออยู่ ฉันรักอันผู้หญิงคนนี้ อันอยู่ที่ปารีส แหกปากฮักบอกฮัก เพิ่นว่า พยายามที่จะเฮ็ดคอนเทนต์อยู่พี่น้อง ก็เฮ็ดคอนเทนต์แนวใด ยงยอแนวใดให้คนขี้เดียดพี่น้อง แล้วยังพอสักพักมาบาดนี้ก็บอกว่า นั่งรถไปนำกัน จะไปเที่ยวหม่องใดหม่องหนึ่ง โอ้ย เขาว่าหนูค่ะ เขาว่าคุณพี่ เขาว่าพี่สาวค่ะ พี่สาวหน้าแก่ โอ้ย ฉันไม่ยอม เพิ่นว่าอ้อนกัน โอ้ย พี่น้องจะสมัครเฮ็ดเป็นเนาะ แต่ว่ามันเป็นอยู่ดอกว่า เพราะว่ามันปึก โอ้ย แม่ก็จะบ่ฮู้ว่าสิใส่คำใดกับมัน พอเห็นแล้ว อันนี้อธิบายได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นว่าใส่ใจ บ่อย่าไปเอิ้นว่าหม่อมแม่นี่เผือกเสือก ว่ามันน่ะ อย่าไปเอิ้น เอิ้นให้ว่าใส่ใจในชีวิตผู้อื่นมากกว่าเจ้าของนั่นล่ะค่ะ เพราะมันเลิศเลอโพดโพบักโมบักแตงหลาย บอกว่าอีหยังศิลปินเบอร์ 1 บอกว่าอีหยังศิลปินเบอร์ 1 ของเมืองไทย บอกว่าอีหยัง อันอีหยังเกาะ อันเป็นการที่หมอลำซิ่งชื่อดัง ราชินีลำซิ่งคนเดียวคนหนึ่งคนเด่นคนดังของเมืองไทยเพิ่นว่า โอ้ย ปอบมึงเอาไปให้คนอัน เฉพาะเวทีที่มึงเอาไปเสียเงินไปนั่นล่ะ ให้มีคนเบิ่งถึง 20 คนต่อเวทีแน่ก็ยังดีตัวหั่นน่ะ แม่นบ่ล่ะ กูว่านี่ อันอยู่เมืองไทย อยู่เมืองนอก อยู่ไสก็ตาม อันพวกที่อันลากกระเป๋าแล้วก็ไปอันแสดงปิดเปิดหมวกกัน ยังมีคนสนใจหลายกว่ามึงเอาศิลปินดังที่สุดเบอร์ 1 ของเมืองไทยไป โอ้ย ปึกขั้นเทพเนาะ บ่ว่าผู้จัด บ่ว่าผู้อันให้ฉายานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มันโพดโพบักโมบักแตง มันเกินความเป็นจริง จะแม่นมึงปึกเนาะ เข้าใจอยู่ว่ามึงเอาไปนั่นน่ะ เงินมึงดอกว่า แต่ว่ากับการที่เห็นนั่นน่ะ โอ้ย มึงอย่าสิไปว่าเถาะ ศิลปินออกสื่อพุ้นเด้พี่น้อง บ่ได้ธรรมดา บ่ได้เว้าหยอกๆ ลอยเล่น โอ้ย มีการออกสื่อพุ้นเด้ว่าเพิ่น โอ้ย เป็นคนรวยคนดังคนหนึ่งคนนี้ เอาศิลปินชื่อดังของเมืองไทย ศิลปินเบอร์ 1 ของเมืองไทย กูนี่เก่งแค่ใด กูได้เป็นผู้จัดเอาไปออกรายการ โอ้ย คนเบิ่งบ่ถึง 10 คน 20 คน บ่ว่าอยู่เวทีใดก็ตาม กูว่าน่ะนะ งานวัดคักๆ งานแสดงอันอยู่ประเทศสวีเดน งานแสดงส้มตำ ขายส้มตำอาหารไทย หรือหยังอะนะ มีคนเขาไปเที่ยวหลายกว่าไปคอนเทนต์ดาราศิลปินเบอร์ 1 ของเมืองไทย แล้วก็ราชินีลำซิ่งเบอร์ 1 ของเมืองไทย ที่มีการนิยมชมชอบ หรือไม่ก็เอามาคู่ผัวตัวเมียมาด้วยกัน ยิ่งมีการทวีคูณความดัง เอามาให้พี่น้องเบิ่งทางเมืองนอก เพิ่นว่า โอ้ เออ จ้า เออ ป๊าด เปลี่ยนใหม่แหน่เด้อ มันบ่ถืก มันบ่ถืก ศิลปินเบอร์ 1 ของเมืองไทย มันบ่ถืกจ้า มันบ่ถืก ราชินีลำซิ่งที่ 1 ของเมืองไทยก็บ่ถืกค่ะ โอ้ย มึงเอามาแต่ไส มึงก็สิบ่มีตาแหน่บ่ คิดจักนิดนึง มักไผมักมัน มันก็แม่นอยู่ แต่ว่ามันเว้าเพิดโพบักโมบักแตง ออกสื่อเขาก็สิฮาก โดยเฉพาะกูนี่ล่ะ คนแรกเลย เอาน้ำมาเป่ากูแหน่ เพราะว่ากูสิเป็นแอร์แล้วแน่ กูสิฮากนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็มาระบายความในใจพี่น้องฟัง เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งมวลนี่ โอ้ย มันแม่นบ่ล่ะ มันบ่แม่น มันบ่แม่น อีห่ามึง มันบ่แม่น ตีแข่วมึงเท่าอายุเด้อ อีที่มันเอาไปนั่นน่ะ ที่เอาศิลปินสาวแก่วงเล็บเข้าไป ผู้ที่โด่งดังดับนั่นน่ะ โด่งดังทางใดล่ะ โด่งดังทางที่หม่องสืบพันธุ์ คันมันบาใส่หน้าแข้ง บาใส่หน้าแข้งมันได้ มันก็สิไปตั๊ว เพราะว่าหยัง เห็นแล้วเขาก็ขี้เดียด ก็สิว่ากันไปนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอเค ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ระบายความในใจเนาะ สวัสดีค่ะ